สวัสดีครับ ผมเจริญยธิกุล เจ้าของแฟนเพจข้อคิดประจำวันกับเจริญยธิกุล รวมไปถึงช่อง YouTube และพอดแคสต์ ช่องพลังชีวิต ก็จะนำประสบการณ์ในการสร้างผู้นำแล้วก็เป็นวิทยากร มาหนุนใจพี่น้องนะครับ หลังจากที่พระเจ้าได้หรือพิพากษา อาดัมเอวาแล้วก็งูแล้วนะครับ ในต่อไปนี้ การพิพากษาผืนแผ่นดิน ก็เกิดขึ้น ในปฐมกาลบทที่ 3 ในข้อที่ 18 บอกว่า ต้นหนามน้อยใหญ่จะงอกขึ้นบนแผ่นดิน และเจ้าจะกินพืชพันธุ์จากท้องทุ่ง คือเมื่อก่อนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย อาดัมแค่ปกครอง มันเจริญเติบโตงอกงามโดยธรรมชาติ แต่วันนี้อาดัมต้องพรวนดินรดน้ำต้องทำด้วยตัวเองแล้วนะครับ และสิ่งที่แย่กว่านั้นคือมีพืชชนิดใหม่ได้เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ก็คือ คำพูดที่บอกว่าต้นน้ำน้อยใหญ่หรือวัชพืชได้เกิดขึ้น จึงทำให้คำสาปแช่งนี้เกิดขึ้นในผืนแผ่นดินก็คือ ถึงแม้อาดัมนะครับจะปลูกพืชพรวนดินด้วยกำลังเขาเอง แต่เพราะความบาปนี้วัชพืช ที่จะมาแย่งชิงปุ๋ยแย่งชิง น้ำ หรือว่า มา ทำลายต้นไม้ก็เกิดขึ้นมา เขาจึงต้องทำงานหนักเป็น2เท่านะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยแค่ครอบครองพอพระเจ้าทำให้เกิดผลเอง แต่วันนี้เขาต้องทำเองและต้องต่อสู้กับเหล่าวัชพืชทั้งหลายที่เกิดขึ้น ตอนนี้เราจึงบอกว่าทำไมคริสเตียนเมื่อเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว จึงต้องติดสนิทกับพระเยซู และทำไมต้องกลับมา ที่จะ รับพระสัญญาพระองค์เพราะว่าคำสาปแช่งเหล่านี้มันติดตามเราและลูกหลานของเราจนเราเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว พระเยซูคริสต์เจ้านั้นได้หักล้างใหม่เลยนะครับ พระองค์บอกว่า เราเป็นเถาท่านทั้งหลายเป็นแขนง นะแขนงทุกแขนงจะออกผลเองไม่ได้ นอกจากติดสนิทกับเถาชั้นใด ผู้ใดติดสนิทกับเราเขาจะเกิดผลมาก ดังนั้นถ้าเราจะหักล้างความบาปความสาปแช่งนี้ได้นะครับ ท่านต้องกลับมาสู่ยอห์นบทที่ 15 ก็คือการ ติดสนิท ใหม่เพราะว่าตรงนี้ต้นไม้ถูกทำลาย เพราะคำสาปแช่งทั้งดินเมื่อเราติดสนิท มาสู่ในยุคของพระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว เราจะรับพระพรเพราะว่าพระเยซูบอกว่าถ้าขาดจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลยผู้ที่เกิดผลมากพระองค์จะทรงฤทธิ์ให้เกิดผลมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เลยหนุนใจนะครับว่าถ้าท่านอยากจะทำลายคำสาปแช่งนะครับผมได้บอกแล้วนะครับว่ามนุษย์จะตรากตรำทำงานหนักดังนั้นท่านต้องมายึดวันสปาโตของพระเจ้าเพราะเป็นวันที่บริสุทธิ์พระเจ้าอวยพร นะและ พระเจ้าทรง ที่จะ สถิตอยู่ด้วย ทำให้เราได้ลบล้างคำสาปแช่ง ของ การตรากตรำทำงานหนักนะตรงนี้ ในตรงนี้เมื่อเกิดวัชพืชเกิดขึ้น มันจะทำลายแต่เมื่อเราติดสนิทกับพระเยซู พระเจ้านะครับจะทรงทำลายคำสาปแช่งแห่งวัชพืชออกไปให้หมดสิ้นการติดสนิทกับพระเจ้าส่วนตัวและการยึดถือในพระสัญญาของพระเจ้าในการคริสตจักร รักคริสตจักร ในตรงนี้ก็หมายความว่ามาอยู่กับพระเจ้ามาอยู่ในเอเดนใหม่ของพระเจ้าในยุคสมัยใหม่นะครับวันนี้คริสเตียนอยู่ในเอเดนได้อย่างไรก็คือคริสตจักรของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ในโลกนี้จำลองสวรรค์บนดินดังนั้นคริสตจักรจึงเป็นสถานที่นมัสการ สามัคคีธรรมครอบครัวฝ่ายวิญญาณเป็นวันแห่งความสงบเป็นวันแห่งพระวจนะเป็นวันแห่งลมหายใจ แห่งชีวิตก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ ใน ข้อที่19บอกว่าเจ้าจะทำมาหากินอาบเหงื่อต่างน้ำตราบจนเจ้ากลับคืนสู่ดินเพราะเรานำเจ้ามาจากดินพอเจ้าเป็นธุลีดินและเจ้าจะกลับคืนสู่ธุลีดินในตรงนี้ก็คือว่ามนุษย์จะทำงานตรากตรำอย่างหนักจนกว่าจะตายไปนะครับแต่ตรงนี้ยังไม่ได้พูดถึงก่อนพระเยซูมา ตอนพระเยซูคริสต์เจ้ามาวันนี้นะครับคำสาปจะถูกทำลายแล้ว เพราะว่าอาดัมนั้นเมื่อตายแล้วจะสู่ ความเป็นดินแต่ว่าเราเชื่อพระเยซูนะครับเราจะถูกรับขึ้นไปเมื่อพระเยซูเสด็จมา และเราจะไม่ต้องตรากตรำทำงานแบบนั้นเพราะว่าเมื่อเราติดสนิทกับพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าพระองค์นั้น มายากจนเพื่อให้เรามั่งมี ให้เราแสวงหาเป็นดินของพระเจ้าก่อนและความชอบธรรมของพระองค์สิ่งที่เราขาดอยู่นั้นพระเจ้าจะประทานให้ดังนั้นเราจึงอยู่ด้วยพระคุณของพระเจ้าย้อนไปสู่ยุคในสมัยที่อาดัมเอวายังไม่ได้ทำบาปแต่ว่าเราต้องจ่ายราคานะครับมัทธิวบทที่6ข้อ33แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน ยอห์นบทที่15ข้อ1ถึงข้อที่7บอกชัดเจนนะครับพระเจ้าเป็นเถา พระเยซูเป็นเถาเราเป็นแขนงพระบิดาทำให้เจริญเติบโตดังนั้นติดสนิทพระเจ้าพระเจ้าก็จะช่วยกู้เราได้ อย่าละทิ้งหรือห่างไกลจากพระเจ้านะครับ ในข้อ 20 อาดัมตั้งชื่อภรรยาของตนว่าเอวาเพราะนางเป็นมารดาของผู้มีชีวิตทั้งปวง นะ ซึ่งในตรงนี้ก็เป็นการบ่งบอกว่า อาดัมได้ ตั้งชื่อเอวา นะ ซึ่งมีความหมายนะครับหรือแปลว่าผู้ให้ชีวิตหรือมีชีวิตเพราะเอวาจะเป็นต้นกำเนิดของสตรีและมารดาของมนุษยชาติทุกยุค ทุกสมัย ในข้อที่ 21 พระเจ้าพระยาเวทรงทำเครื่องนุ่งห่มจากหนังสัตว์ให้อาดัมกับภรรยาสวมเห็นไหมครับตอนแรกอาดัมเอวาเนี่ยเอาใบมะเดื่อมาปิดคิดว่าจะปิดให้มิดแต่มันไม่ใช่วิถีของพระเจ้า ของพระเจ้านั้นต้องเป็น หนังสัตว์ ที่หุ้ม อาดัมเอวาเล็งเห็นว่า ต่อไปพระเยซูคริสต์เจ้ามาพระองค์จะเป็นลูกแกะของพระเจ้าโลหิตพระองค์นั้นจะปกคลุมเราทั้งหลายให้ชอบธรรมเหมือนที่อาดัมเอวาได้รับการปกปิดปกคลุมที่มาจากพระเจ้าจุดนี้ก็ทำให้เห็นอันหนึ่งนะครับว่าความชอบธรรมของมนุษย์วิธีการของมนุษย์นั้น ไม่สามารถใช้กับพระเจ้าได้ เพราะพระเจ้าเห็นว่าแค่ใบมะเดื่อเนี่ย ไม่สามารถที่จะปกปิดความ บาปของเขาได้พระเจ้าจึงต้อง ให้ หนังสัตว์นุ่งห่มให้กับอาดัมเอวา สังเกตนะครับอาดัมเอวาใช้ใบมะเดื่อแค่ปิดได้นิดหน่อยไม่ได้นุ่งห่มแต่พระเจ้าทรงทำเครื่องนุ่งห่ม จึงมี ราคา มีคุณค่ากว่าใบมะเดื่อที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นมาเอง ก็สิ่งนี้สำคัญนะครับ จะเล็งถึงพระเยซูคริสต์เจ้าในอนาคตว่าความดีของมนุษย์นะครับเอาพืชเอาผลไม้ไปถวายบูชายัญไม่มีประโยชน์ต้อง พระกายของพระเยซูการถูกตรึงที่กางเขนของพระเยซูเท่านั้นโลหิตของพระเมสสโปดกจะปกปิดบาปของเราได้ ข้อ 22 นะครับแล้วพระเจ้าพระยาเวห์ตรัสว่าบัดนี้มนุษย์ได้กลายเป็นเหมือนหนึ่งในพวกเราแล้ว คือ รู้ผิดชอบชั่วดี ดังนั้นต้องไม่ปล่อยให้เขาเก็บผลไม้แห่งชีวิตมากินแล้วมีชีวิตอยู่ตลอดไป พระยาเวห์จึงขับไล่เขาออกจากสวนเอเดน ให้ไปหาเลี้ยงชีพ บนผืนดิน ซึ่งเขาถือกำเนิดมานั้น หลังจากทรงขับไล่ออกจากสวนแล้วพระองค์ทรงตั้งเครูบไว้ที่ประตูตะวันออกของสวนเอเดน และตั้งดาบเพลิงเล่มหนึ่งที่พุ่งไปมาเพื่อคอยพิทักษ์รักษาทางซึ่งจะ นำไปสู่ต้นไม้แห่งชีวิตนั้นพระเจ้าบอกว่า ตอนนี้มนุษย์ รู้ดีรู้ชั่วเหมือนพระเจ้าแล้วนะครับ เพราะพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาพระองค์ต้องเที่ยงธรรมนะครับ รู้สัพพัญญูแต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าพระเจ้าจะไม่ทำบาป พระเจ้ากลัวว่าเดี๋ยวอาดัมเนี่ยตอนนี้ เป็นมนุษย์ที่บาปแล้ว แล้วไปกินผลไม้แห่งชีวิตอีกเขาก็จะบาปชั่วนิรันดร์นะครับ ต้องป้องกัน ไล่อาดัมเอวาออกจากสวนนั้น และ พระองค์ก็ ให้เครูบก็คือเหล่าเครูบคือเหล่าทูตสวรรค์นะครับ ปกป้องสวนนั้นไว้ปิดบังสวนนั้นไว้จนวันนี้ไม่มีใครสามารถมองเห็นเอเดนนะครับเพราะว่าถูกเหล่าทูตสวรรค์ปิดบังไว้แล้วก็มีดาบเพลิง พุ่งไปมานะครับล้อมรอบเพื่อไม่ให้ มนุษย์ผู้ใดเห็นและเข้าไปได้เพราะว่ายังเหลือต้นไม้อีกต้นหนึ่งคือต้นไม้แห่งชีวิตเพราะวันนี้นะครับอาดัมเอวาและเราทั้งหลายเนี่ยก็บาปถ้ากินต้นไม้แห่งชีวิตนะครับ เราก็จะบาปชั่วนิรันดร์และเราไม่สามารถที่จะขึ้นสวรรค์ได้ ในตรงนี้ มนุษย์ ก็ได้เป็นไปตามที่ซาตานคาดหมายไว้เรียบร้อยแล้วเขารู้ดีรู้ชั่ว วิถีชีวิตของมนุษย์นั้น ก็จะต้องนำไปสู่ ความตาย พระเจ้าจำเป็นมากต้องไล่ เขาออกจากสวนเพื่อเขาจะไม่ทำบาปอีก จากที่เคยปกครองนะครับปกครองเนี่ยใช้ชีวิตในสวนอย่างมีความสุขกับพระเจ้าต่อไปต้องออกมาตรากตรำทำงานทำสวนด้วยกำลังของตัวเอง นี่คือผลของความบาป ดังนั้นท่านต้องกลับมาติดสนิทกับพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าเพื่อท่านจะได้ให้ ชีวิตของท่านนั้น ได้กลับมาสู่ความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์เจ้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ